ตีขวามา โอ้นี่ครับขึ้นก้านคอเลย สัญญาณเตือนหินเหล็กไฟว่า นี่ครับ การตกไม่ได้ โอ้โห เดินเข้าหาครับหินเหล็กไฟ ขึ้นบนอีกแล้วครับ ศอกไปทีหนึ่งตีขวามา เทไปเลยครับ แข้งขวาไปครับคมเพชร ดักออกศอกซ้ายครับ ศอกขวาไป เทไปเลยครับ เสียบซ้าย เสียบด้วยซ้ายครับ โอ้ดีครับ ตีขวาไปหินเหล็กไฟ เจอกันที่ลำนาลายโดยกำชัย อาดูคู่นี้ต่อครับยกสุดท้าย โอ้โหนี่ครับ แดงหินเหล็กไฟน้ำเงิน คนพยัคฆ์ศูนย์อาหารปีกไม้หรือว่าคมเพชรนภัคมวยไทย ปีเร่งกองรัวครับ นี่ครับ แม่หินเหล็กไฟ ก็ต้องยอมรับหัวใจเลย นี่ครับ นี่ครับ น้ำเงิน น้ำเงิน คมเพชร แดงหินเหล็กไฟปีเล่นกองรัวแล้วครับ คมเพชร กับขุนพลช่างมันลาด